อ้าว
ฮัลโหล
แล้ว
น้องเป็นยังไง
เฮ้ย
มันเป็นยังไงล่ะครับ
อย่างนี้ต้อง
ไม่มั่นใจว่าไปตีแบดหรือเปล่าอันนี้เหมือนบอกว่าไปออกกำลังกายหรือเปล่า
อย่างนี้ต้องคบแก๊งแล้วแหละ
ปอทำอะไรทำอะไรอยู่
ชอบ EP นี้จังชอบ EP นี้จังเลย
ทำอะไร
ยังไม่อาบน้ำยังไม่ได้อาบน้ำเลย
เฮ้ยแต่ EP นี้ดีมากเลยนะ
ไม่อาบน้ำไม่เป็นไร ไม่อาบน้ำเหมือนกัน
เอาเฮ้ยมาเลย
ฮัลโหล
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
ลาทิ้งด้วยวะ
โอ๊ย
ไอ้เหี้ยกูอับอายตัวเองกูไม่ไหวแล้ว
ทำไม
มึง
จากไหน
การเต้น รั่วมากเลยว่ะกูดูตัวเองไม่ไหว
จาก
เฮ้ยแต่ว่า EP น่ารักจัดเลยนะ feel good มากเลยอะ EP นี้ feel good จริง
EP นี้คือกูจริง
เออน่าแบบน่ารัก
แบบ
มาก
feel good ดีครับโอ้โหแน่นอนครับก็ผมอ่ะไม่ไหวแล้วต้องบอกรักนะครับ
เอ้ยคนมันข้างรักอะเนาะ
ไม่อยู่แล้วพี่คือตรงไม่อยู่แล้วอ่ะ คุมตัวความไม่อยู่แล้ว
เฮ้ย
คนด่าผมเต็มเลยนะคนด่าผมเต็มเลยว่าผมไปขัดจังหวะคุณเนี่ย
โอ้ยนะจ๊ะน้อยนะ
โอ้คนด่าทั้งทวิตเลยว่ะเสียใจว่ะ
แต่ EP นี้แบบ
ไม่ได้ดู
นีโม่ขำมากเลยนะแบบโอ้ ขำจริง EP นี้ขำโยจริง
เฮ้ย
ไหนไหนไหนก็เข้ามาแล้วผมอยากจะขอ
คือบอกว่าดีแล้วได้ไปสู่ตัวเอง
ฝากแบรนด์เสื้ออพอลโลนะครับผมแล้วก็แบรนด์น้องภูวินนะครับแบรนด์ชื่ออะไร
ครับผม
แบรนด์แบรนด์
ไดโอแบ็กเฮ้ยเปิดขายแล้วเหรอ
แล้วแบรนด์ครับผมแล้วก็แบรนด์อพอลโลนะครับผมเปิด pre-order น่าจะ วันพรุ่งนี้ไม่ก็วันอาทิตย์นะครับผม
เท่าไหร่ตัวละเท่าไหร่บอกได้ไหมราคา
แล้วก็อย่าลืมนะครับบอลโกฟนะครับ
ไม่บอกครับผมบอก
เดี๋ยวพอที่กบไม่ได้เข้าเดี๋ยว
ฝากด้วยนะครับผม
ใจเย็นใจเย็น
จะเริ่มเปิดใกล้เริ่มเปิด pre-order แล้วนะครับผม
ราคาเท่าไหร่ปอนด์
ไม่รู้อะครับ
บอกว่า
รอดูนะครับ
เอา
ของไม่รู้ราคาเลยวันนี้
อ๋อเราบอกพรุ่งนี้เราบอกพรุ่งนี้
รอก่อน
โอ้ก็ไม่พูดให้เคลียร์
NDA ครับผม
โอ้มีการปักด้วย
เฮ้ยแต่ของผมอ่ะ
ขอโทษแห่งประเทศไทย
ใครที่ pre-order ไปวันแรกอ่ะเดี๋ยวพยายามจะส่งให้ก่อนสิ้นเดือนนะ
ได้ แล้วส่งแล้วนี่ส่งมาให้ยังให้พวกเราอย่างไงภูวิน3 คนเนี่ย
รอที่อยู่ของสองคน
เอ้าไม่ส่ง
ของ
ไม่มีใครส่งที่อยู่ให้ภูวินเลย
ส่งไปแล้วที่ส่งไปรัว
หลุยส่งแล้วหลุยส่งที่อยู่แล้วแต่ว่าคือรอของอีกสองคนหน่อยมันจะได้ส่งพร้อมกัน
เคยอ่านบ้างไหมไลน์กลุ่มนะ
ครับผมที่อยู่ครับผมที่อยู่บ้านผมนะผมก็1015 R
เดี๋ยว หลังไมค์
คัดใจเย็นใจเย็น แหม
โอ้โห
เจ้าที่อยู่จะบอกคนอื่นได้ไงบอกเราคนเดียวก็พอ
เฮ้ย จัดไปหนึ่งอัน
ที่อยู่ผมไม่ต้องบอกครับเพราะว่านีโม่เข้ามาบ่อยแล้ว
อะไรเนี่ย
แต่ละคน
เข้ามาบ่อยแล้ว
สูงจัง
ผมไป จนรู้แล้วครับผมไม่ต้องรู้แล้ว
เกิดอะไรขึ้นที่แขนไปฉีดวัคซีนมาครับผม
เป็นไงครับฉีดวัคซีนน้องโควิด
ปกตินะคือตอนนี้รู้สึกว่าปกติมากเลยแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ เกิดขึ้นคือแบบมันรู้สึกหิวอะ
อะไรนะ
ผมว่ามันเป็นปกติของร่างกายคนมากครับผมว่า
ไม่แบบมันกินเรื่อยๆมันไม่อิ่มอะ
อ๋อ
อ๋อ
แบบ
วัยกำลังโต
วัคซีนมันไม่มีผลข้างเคียงไปให้คนหิวนะเว้ย
วันนี้เป็นออนตอนได้นะ
ไม่รู้
วันนี้ผมเป็นป้องคนที่ไม่ค่อยคุยกับเพื่อนครับก็พูดอยู่คนเดียวครับแล้วก็
ไม่หิวอ่ะ
ดูกันนะครับว่าคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์เป็นอะไร
คุยกับแม่ซื้ออีกแล้วก่อน
คุยกับใครวะ นี่ชอบคุยคนเดียว
ช่วงนี้ติดโบรูโตะนะครับผม
ช่วงนี้ดูถึงตอนไหนละ
ดูถึงตอนที่70ครับผม
โอ้ยดูเร็วมาก
70เร็วนะกี่ตอน
ดูเร็วมาก
หมด
คิดว่าอินนะครับผม ชอบอ่ะ
สรุปสนุกใช่ไหม
สนุกอยู่มันต้องแล้วแต่คนอ่ะดูแล้วชอบอ่ะ
อาจจะอินเพราะแบบเพิ่งดูนารูโตะจบแล้วมาดูนี้ต่อมันก็แบบ
เออใช่ใช่ใช่
เฮ้ยภูวิน
แต่ช่วงนี้ดูอะไรกันมา ว่า
วัคซีนมันไม่หิวเป็นผลข้างเคียงว่ะมีคนบอกไอ้เหี้ยเรื่องจริงเหรอเนี่ย ไม่รู้ ไอ้หลุยหิวไหมหิวก็กินไม่ได้เหมือนเดิม
ไม่มีหิวนะคือฉีดมาแล้วง่วงเฉยๆที่ฉีดอ่ะ
ตอนนี้ฉีดแล้วเหรอ
อ๋อ
ใช่ใช่ฉีดแล้ว
ฉีดของใคร
ไอ้ปอนฉีดยัง
ของซีโนแวคครับ
ฉีดวันจันทร์ฉีดวันจันทร์
ฉีดไปนะ
โอ้ผมฉีดหลังสุดเลยว่ะฉีด 15
เฮ้ยวันจันทร์ก็ฉีดเหมือนกันนี่ก็จะไปเข็มสอง
เข็มสองโอ้เข็มสองผมเข็มสองได้ตุลานู่นเลย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ทำไมคุณไม่บอกว่าฉีดสองแขนพร้อมกันเลยวะ
เดี๋ยวห้าวเหลือเกินห้าวเหลือเกิน
ทำไมคอมเมนต์มันค้างอ่ะคอมเมนต์มันค้างเหรอ
อันนี้ก็
ไอ้ปอนพรุ่งนี้ไปบอกเลยพี่ครับผมฉีดทีเดียวเลยครับสองเข็ม
เฮ้ย เฮ้ยเกินไป
ฉีดของอะไรกัน
ลองดู
น่าจะแอลต้านะครับ
นี่โอเควันไหนอ่ะ
15โอ้ไอ้ต้าเนี่ยพวกอ่อนแอผมอยู่ซีโนแวคพวกอ่อนแอ
นะครับและคุณปอนก็ได้หลุดโลกจากพวกเราไปแล้ว
ใช่ครับผม
ครับ
โลเกะ
你在负责这接着发给我的。
เฮ้ยชอบจริง
โอเคไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย
จริง
เมื่อมันเปลี่ยนเป็นแจฮยอนไม่ได้ล่ะ
นี่คือ
ไอ้แกฮยอนมาแล้ว
ผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนนะครับทุกคน
ยังไม่
เดี๋ยวเขายังไม่ได้ฉีดเลยยังไม่ได้
ต้องฉีด
อ๋อ
ฉีดเลย
เขาไปแล้ว
อันนี้เป็นผลข้างเคียงของสมองมากกว่าเป็นผล
ไม่ได้ฉีดอะไร
เอ้า
ข้างเคียงของสมองเอ้าหายไปหนึ่ง
อ้าว ออกเลยงง
ไปไหนแล้ววะ
งงเลยนะ
เดี๋ยวเข้ามาใหม่แล้วกัน
แบตหมดแน่เลยวะ
เฮ้ยแต่ น่าใช่เฮ้ยแต่ภูวินฉีดแล้วก็ต้องดูตอนกลางคืนนะว่าเหมือนจะเป็นไข้อ่ะเพราะว่าแบบ ที่ไปฉีดมาฉีดแอสตราแล้วแบบไข้ขึ้นสูง
โอ้เอ
ต้องอย่าลืมกินยาด้วย
วี ฟามา
ฮะ มาแล้ว
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
นี่ไง
อันนี้คือติดโควิดไหมเนี่ย
Descendant of the Sun นะครับผม
เดี๋ยว
อ๋อ
คุยกับใครเนี่ย
คุยกับทุกคนครับ
อ๋อครับผม
ครับ
มันซีรีส์มันก็จบไปนานแล้วนะปอน
เออ
พอดีว่าชอบฉากโทรศัพท์ครับ
คนดู
เออมันเท่มันเท่
อ๋อที่คุณบอกว่าคุณอยากเล่นฉากนั้นไหม
ใช่จะอยากเล่นเป็น character แบบนั้น
ผมว่าโทรศัพท์คุณตกอ่ะ ผมว่าโทรศัพท์ตกชัวร์เลย
อยากเล่น character แบบนั้นนะครับ อยากเล่น character แบบ
อ๋อ
นั้นอ่ะ
ทำไมคุณไม่เล่นนะครับในปลาบนฟ้าทำไมคุณไม่เดินปัดโทรศัพท์ตีอย่างนั้นล่ะครับ
ก็ แล้วจะขอพูดก็ขอพี่เกาแบบ
ทำไมเราไม่
เจอไม่ผม
ได้ปึ๊บ ทีมอาร์ตด่าตายเลยโทรศัพท์กู
ทุกคนครับ ผมอยากจะถามทุกคนนะครับว่าช่วงนี้ทุกคนนะครับ ว่างไหม
ยังเก็บไว้อยู่อีก
โอ้
เอากลับจริงเหรอวันนั้นนะ
ยังเก็บไว้อยู่อีก
เอาอยู่บ้าน
โหลดกันหรือยังครับผมสติกเกอร์ไลน์นะครับผมมี
ขายก่อนขายก่อน
สติกเกอร์ไลน์นะครับ
ขายของเก่งไปหนึ่ง
ว่ามา
คุณนีโม่คุณโหลดหรือยังอ่ะผมเห็นคุณยังไม่เห็นส่งมาเลย ซื้อยัง
อะไรนะ
ซื้อหรือยังสติกเกอร์อ่ะ
ผมเหรอ ผมซื้อแล้วสิครับ
ใช่หรอไม่เห็นมีเลย
เอาผมซื้อแล้วผมต้องส่งให้คุณด้วยเหรอ
เอออวดเนี่ยอวดเนี่ย
ของดีมีไว้ให้แบ่งปัน แบ่งเพื่อนกันหน่อย
พอได้ส่งสติกเกอร์ให้ใครบ้างยังตั้งแต่แบบโหลดใหม่
ผมส่งให้ทุกคนนะครับผมยกเว้น
เดี๋ยว
พวกเรากันเอง
ขายไปยังขายไปยังส่งทุกกลุ่มเลยส่งทุกกลุ่ม
ส่งลงไปในกลุ่ม UMTV ที่ปอนส่งไปสัก
ปอนถามอ่านถาม
เฮ้ยการ
ว่างไหมว่างไหม
กล้าเบ้ากล้าเบ้า
คุณเท้าเหรอครับ
ครับ
ช้าครับ
ช้าสิช้าช้า
รออะไรล่ะ
ผมว่าคุณไม่กล้าหรอก
ถ้าผมทำแล้วผมถ้าผมทำผมจะได้อะไรผมอยากรู้
คุณได้ใจพวกผมไปเลยครับเอาไปเลย
ได้
ผมจะยกย่องว่าคุณคือ
เปิดไลน์เปิดไลน์
พัดอ่อนพัดอ่อน
รออีกนะรออีกนะรออีกนะ
ผมว่าคุณไม่กล้าหรอกผมว่าคุณไม่กล้าหรอกมัน
แล้วทำไมต้องเดินออกมาหน้าบ้านเนี่ย ส่งสติ๊กเกอร์ต้องเดินออกมาหน้าบ้านเลยเหรอ
มันไม่ได้ออกหน้าบ้านเข้าไปในห้องแล้วก็ออกมานั่งแต่ผมจะอยู่ประมาณ2
อ๋อ
นาทีนะ ในเมื่อ
ไปไหน
เกิดการท้าทายเกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ส่งไปส่งไป
เอาจริงเอาจริงเดี๋ยวดู
ส่งไปหาเนี่ย
ว่างไหมว่างไหมว่างไหม
ปอน THA underscore
เดี๋ยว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 
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเอาเร็วเร็วเลย ส่งไปเลยพี่ถาครับสติ๊กเกอร์ผมหล่อไหมครับส่งไปเลยส่งไปเลย
เออ เอาอีกแล้วเดี๋ยวเอาอีกแล้ว
ไอ้นี่ก็เล่นที่ถาจังเนาะ
ใช่ไหมบอส เล่นมึงเล่นทั้งทีอะเอาให้สุดดิวะเล่นทั้งทีนึง
ไม่ใช่แฟนคลับแท็กแอปหาถามพอแล้วนะ
ผมจะเรียกท่านปอนท่านปอน
เฮ้ยจะส่งดีป่าวะมันดีน่าจะมัน
แต่จริงนะส่งในกลุ่ม
ดู พี่ยุ้ยคอมเมนต์แล้ว
รออยู่ อีเดียว
เฮ้ยส่งมาแล้วมันอันนั้น
เฮ้ย อย่าไปหยองอย่าไปหยอง
วัน
จากนี้ผมจะเรียกคุณว่าท่านปอน ท่านปอน
ท่านอันเทนทำไมอ่ะท่านนะ
โอ้อันเซนอย่างงี้ กระจอกบอลแล้วอย่างเงี้ยกระจอกบอลเฮ้ย
พี่ผมส่งลงกลุ่มแล้วแบบไม่อันเซนได้ป่ะเขาจะว่าผมว่าผมเป็นแบบเด็กน้องไม่น่ารักป่ะ
ไม่ก็บอกแล้วไม่ต้องมาส่ง
เขาคงไม่ว่าหรอกโอ้ที่นี่เป็นอะไรวะ
คุณอย่าไปส่งผมเลย คุณส่งบอสดีกว่าถ้าเราเล่นตัวบอสเนี่ยก็คือทุกอย่างจบแล้ว
เดี๋ยว เบาหน่อยเบาหน่อย
เขาอยู่ในกลุ่ม
ก็เลยบอสจริงเนาะ
เขาอยู่ถ้าเขาอยู่ในกลุ่มอ่ะเดี๋ยวแอดเข้ามาแล้วเดี๋ยวส่งมาให้เขา
โทรไปเลยโทรไปเลยเฮ้ยไม่ใช่ ส่งมาเลย พอละพอละ เดี๋ยวผมโดนด่าครับพอแล้วครับ
โทรไปเลยนี่ก็อีกระดับหนึ่งนะ
อยู่มา5 ปีแล้วยังไม่มีเบอร์เลยเนี่ยโทรไปได้ไง
คราวหลังเข้าห้องพี่ถาขอเลยพี่ถาขอเบอร์พี่ได้ไหมครับ
ไม่เอาไม่เอาผมไม่ขอ
เดี๋ยวเรากลับมาเรื่องซีรีส์ดีกว่าอย่าไปโม้เยอะอย่าไปโม้เยอะต้องมีมาตลอดเลยไม่พวกนี้ ต้องมีตัวหนึ่งเว้ย
อะไรครับ
ตัวอย่าง EP หน้าดูหรือยังตัวอย่าง EP หน้า
ตัวอย่าง
ดูแล้ว
ใช่หรอ
หน้าฮาร์ด EP หน้าฮาร์ดจะ
ใช่ไหนคุณเล่าซิว่า เห็นแวบๆมันจะไปเจอหมอกใช่ป่ะ
จะเป็นดราม่า
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง spoil ได้ป่ะ spoil นิด
ไอ้หมอกเหรอโดนผมกระทืบดิ
ๆเฮ้ยขนาดนี้เหรอ
รออะไรอ่ะมัน ผมรู้ว่าจริงแล้วผมกระทืบเลย
ทุกคนครับผมจะไว้
ไปที่พี่ชายเนี่ยนะ
อะไรนะ
ที่ว่าผมนะครับ
นี้
ผมรู้แล้วเหรอว่า
พี่ชายเลยนะ
เดี๋ยวต้องก็เห็นใน EP หน้าไง ตัวอย่างมาละ
ไม่มีใครห้ามผมได้
อ๋ออีกแล้ว
ตัวอย่าง
อะไรนะพูดอะไรนะ
ตัวอย่างมาว่าอะไรวะหลุย
พี่ปองพูดอะไร
ตัวอย่าง
กูจะไว้ผมยาวแบบปีจงซอกครับ
อ๋อ
โดนพี่ยุ้ยบอกให้ตัดอะ
พี่ยุ้ยก็ห้ามผมไม่ได้หรอกผมจะกลายเป็นปีจงซอกไทยแลนด์พี่ยุ้ยกลับมา
จงชอบ
เป็นพี่ยุ้ยอยากให้เขาทำจากยูเวอร์ชันไทยเหมือนกันนะผมอยาก เล่นเป็นแบบปีจงซอกนะครับ
ที่ยุ้ยบอกว่ามันบ่นอะไรเนี่ย
เฮ้ยเหรอ
คนรวมก็นี่ไงยุ้ยมันบนอะไร
ผมไม่ต้องพูดก็ได้มั้ง
ไม่เห็นคอมเมนต์พี่ยุ้ยเลย
เนี่ยพี่ปอนคุยกับใครอ่ะพี่ปอนคุยกับแม่ซื้อละ
แม่ซื้ออยู่คุยกับแม่ซื้ออยู่
มาเดี๋ยวผมจะไว้ผมยาวแบบแล้วก็จะเล่นขอให้ทำ W เวอร์ชันไทยนะแล้วก็ เป็นลีจองซอกครับพี่ยุ้ยโอเคปะ
จะไปอยู่เวอร์ชันไทยเหรอ
ระวังหลงรักผมนะพี่ยุ้ย
เออ
กูเริ่มเหนื่อยใจกับมึงจริงๆ
เขาทำแล้ว เขาทำไปแล้วเมื่อ
ทำแล้วแบบ
พี่
เอ้า
โอ้โหไม่เอาผมเป็นพระเอกวะเนี่ย
ยุ้ยบอก
ใครทำใครเล่นอ่ะ
ช่องโทรทำช่องโทรไอดีทำ
ผมเล่นไง
ใช่เหรอ
ถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่หรือเปล่าวะไม่มั่นใจ
โถ่ยเกิด
ถ้างั้นเป็นโซ่ก็ขอเป็นผมแล้วกันครับ
นี่เดี๋ยวผมอะไรวะถ้าเกิดผม ได้เป็นลีจงซอกพี่เวียนจะหลงรักก็ได้นะแบบ ที่ตายแล้วอะไรเงี้ยแบบ
พูด ง่วงเหรอง่วงเหรอ ง่วงเหรอ
ไม่ตายแล้วเนี่ยน้องปอนแบบเล่นเป็นลีจงซอกด้วยอะไรเงี้ยพี่แบบ อาจจะแบบ โอ้ไม่นะจิตใจฉันมันไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
เขาบอกว่าลีจงซอกเล็กกับมึงอะซอกเล็กอะเรียกว่าซอกเล็ก ซอกเล็ก
อ๋ออะไรเนี่ย
อาหารอีสานอะที่มันเน่าๆอะซอกเล็กอะ
โอ้ยไม่นั่ง
ตกเล็กเหรอ
จริงจริงซอกเล็กอะที่ในบิตาบีมันพูดอะ
ใช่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 
เคยกินซอกเล็กปะ
ตกเล็ก
ปอนเป็นอะไรเป็น คนพูดไม่ค่อยเก่งครับผมแต่ว่า
พูดไม่หยุดเลยนะพูดไม่เก่งไงพูดไม่หยุดเลยนะเนี่ย
ผมว่าคุณ พูดไม่เก่งเลยคุณพูดไม่หยุด
พูดไม่เก่งนี่พูด แต่พูดแบบคนเดียวนะ
พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจไงครับเข้าใจไหม
เออเจอ
หลายๆคนชอบถามถึงมุกเสี่ยวผมก็จัดให้
นิโอเรื่องมุกเนี่ยผมว่าคุณเนี่ยไม่เป็นสองรองใครนะ
เอาละ
ใช่
มาดิ
ไหนไหนเราลองภาษาเกาหลีสิ
มาดิ มาดิครับ
อยากภาษาเกาหลีได้ไหมเกาหลี
โอ้ผมเซียน
เฮ้ยอยากพี่ชาย
โอ๊ะ
เฮ้ยอากาศร้อน
โอ๊ะเปล่า
เฮ้ยไก่ย่าง
โอ๊ะโอ่งทุย
เฮ้ย
เปล่า
กบน้อยเฮ้ยยังไม่จบเลยโอ้ยเฮ้ยกบ
เอาละ
โอ้เรียนอะไรเนี่ยมันต้องสี่จังหวะ
น้อย
ผมน้อย ผมน้อยเหรอ
โซโซ
ต้องฝึกเยอะต้องฝึกเยอะ
เอามึนไปบอลมึนเหรอ บอลมึนเหรอ
เริ่มมาเฉย
เดี๋ยวเถอะแหม ไอ้บอลนี่เล่นแรงนะไอ้บอลนี่เล่นแรงนะไอ้เว้ยเล่นแรง
อุ้ยนี่พี่ยุ้ยเขาส่งมาให้ดูเลยอะอะไรเนี่ย เก็บไปอยู่ไว้ชั้นไหน โอ้ยก็มีเยอะเสียใจเลย
จะไปอยู่เหมือนกัน อันนี้นีโอกินข้าวยังอ่ะ
ผมอ่ะ ยังไม่กินเลยไม่กินข้าวเย็นเลย
อาบน้ำยัง
นี่กี่โมงนี่4
อาบแล้ว
ทุ่มแล้วนะ 20อ่ะ
อะไรเนี่ย ยุ้ยจ้า
ผมเพิ่งออกกำลังกายเสร็จแล้วผมก็เพิ่งมาทำธุระเสร็จ
ไม่เป็นไรพี่ยุ้ยเดี๋ยวให้เขาทำ While You Were Sleeping เวอร์ชันไทยก็ได้เดี๋ยว
อันนั้นผมเล่นนะครับผมเล่นอยู่แล้วครับ While You Were Sleeping อ่ะผมเล่นครับ
While You Were Sleeping ต้องเป็นผมสิครับคุณเป็นคนนั้นไปไอ้
ผมเป็นทนายครับผมเป็น
คุณเป็นทนายคุณนิสัยไม่ดีไปคุณเป็นทนายนิสัยไม่ดีไป
ทนาย
ผมเป็นอะไรวะ
ผมเล่นอะไรก็ได้ครับผมรับทุกงานครับ
เขาไม่ใช่ซังชองเขาชื่ออะไรวะเดี๋ยวนะ
ไม่ผมเป็นนั่นแหละตำรวจผมเป็นตำรวจได้อยู่
ก็ทำครับ
อ๋อเป็นพระรองเดี๋ยวนะใน While You Were Sleeping ชื่ออะไรนะ
ชิมิโซ
มีคนบอกวินปะ เราไปดูการ์ตูนดีกว่าปะเราไปดูการ์ตูนปะ
เราไปทำอะไรเนี่ย
เราไปดูการ์ตูน
พอเล่นเป็น
มีคนเห็นแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวคุยด้วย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 
ว่า
เดี๋ยวพอเล่นเป็นดีจงซอกมาเดี๋ยวพี่ยุ้ยแบบใจละลายไม่เอาดีกว่า
ผมไม่ไปแล้วมั้ง
นี่มีคนเห็นแล้วนะวันนี้เป็นวันที่พี่ปอนพูดเยอะที่สุดแต่พูดคนเดียวนะ
ใช่ ปอนเมื่อกี้ปอนบอกว่าอะไรนะ2 นาทีเดี๋ยวไปละ ไหนบอก2 นาทีเพื่อน
ผ่านไป 10 นาที
ไปแล้วก็ได้มีทุกคนไล่ผม
เอ้ยอย่าง
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรโด
งอนนี่ หลุยทำไมเป็น
ไม่เดี๋ยวจะต้องไป
เอาแค่บอล ไปไหนอันนี้ไปไหนนะถามก่อนไปไหนจะไปไหน
อาบน้ำครับผม
เฮ้ยนิโอยังไม่อาบ
ไม่อาบน้
โอเค
เลย
ำฮะอาบแล้ว
เฮ้ย ไปอาบน้ำแล้วก็
เอาอาบแล้วเหรอ
ทำธุระครับผม ยังไงก็ฝากติดตามนะปลาบนฟ้าเหลืออีก2 ตอนนะครับผมก็
ครับผมฝากติดตาม
ขาย
จบแล้วครับ
ครับ
นะ
แล้วก็ยังไงก็ฝากแบรนด์เสื้อผ้าอพอลโลด้วยนะครับผมกับ
ครับ
Dial Black นะครับ
มาขายยัง
ผม
ขาย
ไป pre-order นะครับ
ฝากด้วยนะครับแบรนด์เสื้อผ้าอพอลโลนะฮะทุกคนนะฮะช่วยเพื่อนขายของนะฮะ
ใช่ครับผมฝากด้วยครับอพอลโลครับ
ไปแล้วนะจ๊ะ
ครับผม
วันนี้ อารมณ์ดีไหมจ๊ะ
สรุปคือเข้ามาขายของ
คนนั้นเขาไหวไหมเนี่ย
แล้วมันก็ไป
คนนั้นเขาไหวไหมเนี่ย
อะไรอะไรของมันวะ
งง งง
คุยกับแม่ซื้ออยู่คุยกับแม่ซื้ออยู่
เข้ามาคุยคนเดียวแล้วก็จากไป
นึกว่ามันเราพวกเราสามคนมานั่งดูไลฟ์เขาอยู่
งงเลย
อะไรของมัน
เขาถามว่าปลาบนฟ้ามีตอนพิเศษไหม
ไม่มีครับ
เฮ้ยไม่แน่หรอกไม่แน่หรอก
เอ้ยถ้าทุกคนขอให้มี
ใช่ไหม ต้องมีสิ
ใช่ก็มีฮะอาจจะเป็นผมมาร้องเพลงข้างๆแทนก็ได้
ถ้าทุกคนขอ
ไม่แน่ไม่แน่
ก็ไม่แน่ เดี๋ยวข้าพเจ้าขอไปด้วยดีกว่า
ไปแล้วเหรอภูวิน
เออ
เฮ้ยถ้าภูวินไปนี่คือเราหลุดเลยใช่ไหม
คือไป เราต้องไปดิเพราะว่า
ใช่เพราะเราอยู่ในไลฟ์เขาใช่ไหม
เอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอขอโทษ
ใช่ ไป
ภูวินไปไหน
งอเหรอ
เดี๋ยวลงไปข้างล่างไปอยู่พ่อแม่
ได้จ้ะโอเค ไม่ใครจะฝากอะไรไหมฝากอะไรก่อนไปไหม
เอาละ ฝากจะฝากเลยไหม
ฝากเสื้อผ้าแบรนด์อพอลโลด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผม
ฝากผมด้วยครับน้าแบงค์ครับ